สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ ปอเที่ยง เจอฟางข้าว วันนี้แม่ขันเดินตามลูกสาวคนเล็ก น้องบ่อบุญ โอ้โห น้องบ่อบุญ ไปไปไปแม่ขัน ไปไปไป ไปเร็วไปเร็ว ไม่ทันน้องบ่อบุญเด้อ ขัน เร็ว บ่อบุญไปแล้วเด้อ เฮ้ <laughs> โอ้ยเล่นขี้ดินไปพร้อมบาด ไปไปลูกไป ครับ อยู่กับแม่ขันตอนยาม เย็นนะ โอ้โอ้โอ้ มัวแต่กิน ฟางข้าวดูเดินไม่ทันลูกสาวซะแล้ว อุ้ย เร่งฝีเท้าแล้ว เร่ง เร่งฝีเท้าแล้ว อุ้ยอุ้ย ตาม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 ให้ทันครับ ตามให้ทันไม่ขัน ไปลูกไปไป เริ่มสปีดฝีเท้าแล้วนะครับ เริ่มสปีดฝีเท้าแล้ว เอาแล้ว น่ารักจริงๆครับน้องบ่อบุญ ไม่ยอมไปก่อนอีกครับ นี่ ได้อยู่กับลูกสาว ไม่ยอมหนีเลยทีนี้ เอาละเด้อทีนี้เอาละเด้อ เอาละเด้อแม่ขันเอาละเด้อทีนี้ <laughs> ไม่ยอมหนีเลย <laughs> แวะกอดลูกสาวตลอดทางเลยแม่ขันเนี่ย เออดูดูครับ <laughs> ไม่ยอมไม่ยอมไป ไม่ออกก่อนแน่ เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงลูกสาวนี่วิ่งแจ้นเลย ลูกเขาเด้อแม่ขันลูกเขาเด้อ <laughs> เอ้ยเอ้ย ได้ยินเสียงเมื่อไหร่นี่แม่ขันต้องรีบ ตามแจเลยครับ ไม่ยอมห่างเลย เจอน้องบ่อบุญแล้ว ไม่ไปเลย ลูกสาวคนโตออกก่อนนะ น้องโมแฮไปละลงน้ำแล้ว มาเจอลูกสาวคนเล็กนี่ไม่ไปเลย อยู่กับลูกสาวคนเล็ก เออ แท้ๆแล้วเนาะ ลงน้ำแล้วหนู ตามบ่อบุญไปเลย ระวังเงี้ยเด้อตาลเด้อ <laughs> เอาแล้ว วุ่นวายพ่ายถุงเลยเด้อบาดนี่ สิได้อาบน้ำบ่นี่แม่ขันบาดนี่ น้ำตะก้นลูกเขา
โอ้ยแม่ขันอุ้ยนักนักโคตรนักลูก บอกไป ดีใจนั่นอยากขันน้ำอาบเองเลยโอ้ย ลงเองอาบเองนักเลงพอ ไม่มีใครไปถึงก็อาบเองนะลูก
เอาอีกแล้วลูกสาวใหญ่กับลูกสาวน้อยมาอยู่น้ำกันละบาดนี่ เออจะบันเทิงไหมวันนี้ โอ้ยเอาละเด้อบาดนี่ <laughs> น้องโมแฮ
นแม่ขันบอก รักคนนู้นห่วงคนนี้แม่ขันบอกรักคนนี้ห่วงคนนู้น
เอาแล้ว
รักทุกคน
ทั้งคนโตและคนเล็ก มาอยู่ด้วยกันเลย <laughs> จะแอบอุ้มกลับบ้านบ่นี่ไม่ขันนี่ จะอุ้มเอาลูกกลับบ้านแล้วนั่น นอนลงเนี่ยลูก
หาน้ำตอน
นอนลงแล้วนอนลงแล้ว หมุนลงแล้วหมุนลง โอ้ยห่วงทั้งคนหน่อย ห่วงทั้งคนหน่อยห่วงทั้งคนใหญ่บาด เอาว่าวุ่นเลยบาด จะพากันไปไหนเนี่ยแม่ขาน จะพาลูกสาวไปไหนเนี่ย อ๋อแยกออกมากินน้ำก่อนขอกินน้ำหน่อย เอาละสิเอาละสิ เอาเอา เอา จะไปแล้วบ่ โอ้ยห่วงคนหน่อยอีกบัด ห่วงลูกสาวคนเล็ก <laughs> เอาอีกแล้ว
เอาเอาเอาคือบุญไหวเอาเอาเอาคุณบอลเล่นต้มอึ่งเอา ไปไหนกันลูก
ทั้งสามทั้งสี่เลยบาทนี่
ไปไหนกัน
เอาเลยบาท
เป็นอะไรกันเนาะ
วุ่นวายแล้ว <laughs> โอ้ย หมูแห่ก็ออดอ้อนเอาใจแม่ขัน ดูครับอ้อนแม่ขัน กลัวแม่ขันไม่รัก <laughs> กลัวแม่ขันไปรักน้องบ่อบุญมากกว่าดูดู นะเขาพาขึ้นละ
ตักเอาตัก ตักเอาเบา ตักเบาขึ้นตักเบา ตักเบาเบาเออนั่นตักเบาตักเบาสูงเบา เบา เบา อ่าตักเบาตัก ตักตักไปตักเบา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 สูงเออนั่นละเอ้ยเออ
อ่าเรียบร้อย เดี๋ยวเราคอยไปดูคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาแม่ๆไปก่อนเด้อสวัสดีครับผม